เรื่องเด่นคนดังสวัสดีค่ะ ชราอาจเป็นเหตุสังเกตได้ รวมความเบลอของโจไบเดนค่ะ เมื่อวันพฤหัสที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐออกอาการเบลอให้เห็นอีกรอบหนึ่งนะคะ เนื่องจากกล่าวว่าพวกผู้นำสวิตเซอร์แลนด์กำลังละทิ้งนโยบายเป็นกลางที่ยึดถือมานานกว่า 2 ศตวรรษ หันมาเข้าร่วมนาโต้ก่อนที่จะรีบแก้คำผิดอย่างรวดเร็วค่ะว่าประเทศที่เขาพาดพิงนั้นแท้ที่จริงแล้วคือสวีเดนค่ะ โดยข้อความนั้นนะคะยกมาจากคำพูดของโจไบเดนที่พูดว่าสื่อมวลชนสหรัฐบางส่วนคงจะจำได้ ตอนที่ผมพูดคุยทางโทรศัพท์กับผู้นำฟินแลนด์เขาบอกว่าจะมาพบผม จากนั้นเขาก็เดินทางมาในวันถัดไป และพูดขึ้นว่าคุณจะสนับสนุนผม ประเทศของผมเข้าร่วมนาโต้หรือไม่ จากนั้นเราได้รับโทรศัพท์และพูดคุยกับผู้นำสวิตเซอร์แลนด์ไบเดนกล่าว แต่แล้วประธานาธิบดีรายนี้นะคะเขาก็รีบแก้ไขความผิดพลาดทันที สวิตเซอร์แลนด์โอ้พระเจ้า ตอนนี้ผมคงรู้สึกกระวนกระวายจริงๆ เกี่ยวกับการขยายขอบเขตนาโต้สวีเดน คำพูดผิดพลาดดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างที่ไบเดนเปิดการแถลงข่าวในกรุงมาดริดประเทศสเปน ตามหลังการประชุม summit นาโต้ซึ่งฟินแลนด์และสวีเดนได้รับเชิญอย่างเป็นทางการให้เข้าร่วมพันธมิตรทหารแห่งนี้ ตอบสนองต่อปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียที่ยืดเยื้อมานานกว่า 4 เดือนแล้ว สวีเดนมีจุดยืนเป็นกลางในข้อตกลงทางการทหารต่างๆของยุโรป นับตั้งแต่สงครามนโปเลียนในช่วงต้นยุค 1800 ซึ่งระหว่างนั้นสวีเดนได้สูญเสียการควบคุมฟินแลนด์ให้แก่รัสเซีย ส่วนฟินแลนด์ดำรงสถานะเป็นกลางมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ครั้งที่พวกเขาสูญเสียดินแดนขนาดใหญ่ให้แก่สหภาพโซเวียต ไบเดนนั้นถึงจะมีอายุครบ 80 ปีในปีนี้ แต่ที่ผ่านมาคือพูดชื่อประเทศผิดมาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ เดือนที่แล้วนี่เองเขาก็เอ่ยชื่อเกาหลีเหนือ ตอนที่เขามีความตั้งใจจะพูดถึงเกาหลีใต้ ในฐานะชาติผู้สนับสนุนมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐที่กำหนดเล่นงานรัสเซีย ย้อนไปเมื่อปีก่อนค่ะ เขาก็เรียกซีเรียผิดเป็นลิเบียเช่นกัน ตอนที่พูดถึงดินแดนที่มีความร่วมมือกับรัสเซีย ซึ่งนอกจากเรื่องการพูดผิดของโจไบเดนแล้ว ก็ยังมีเรื่องการประสบอุบัติเหตุด้วยค่ะ จักรยานล้มนะคะในช่วงพักผ่อนที่รัฐเดลาแวร์ ระหว่างทักทายกับผู้สนับสนุนเมื่อเวลา 9:40 น.ของวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายนตามเวลาท้องถิ่นค่ะทำให้บรรดาเจ้าหน้าที่สืบราชการลับพากันเข้ามาโอบล้อมแล้วก็ช่วยพยุงตัวโจไบเดนให้ลุกขึ้น ถือว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายค่ะ ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยกล่าวว่าผมไม่เป็นไร ผมสบายดี แล้วก็บอกว่าอุบัติเหตุเล็กน้อยที่เกิดขึ้นครั้งนี้เกิดจากการที่รองเท้าของเขาไปขัดกับแป้นเหยียบจักรยานค่ะ ด้านทำเนียบขาวก็แถลงยืนยันในเวลาต่อมาบอกว่าประธานาธิบดีโจไบเดนสบายดี พร้อมทั้งระบุว่าประธานาธิบดีไบเดนไม่จำเป็นต้องได้รับการดูแลทางการแพทย์ อย่างไรก็ตามค่ะก่อนเกิดเหตุนี้นะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งค่ะ โดยเฉพาะการก้าวพลาดสะดุดบันไดขึ้นเครื่องบิน Air Force One หลายครั้งนับตั้งแต่ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อ 16 เดือนก่อน โดยก่อนจะขี่จักรยานล้มเพียง 10 วันเท่านั้น ก็เพิ่งเกิดอุบัติเหตุค่ะ 8 มิถุนายนนะคะ ระหว่างออกเดินทางจากกรุงวอชิงตัน เพื่อไปให้สัมภาษณ์กับจิมมี่คิมเมล พิธีกรรายการโทรทัศน์ชื่อดัง ในด้านคะแนนความนิยมของตัวเขานั้นก็ตอนนี้จัดว่าอยู่ในช่วงขาลงค่ะ จากโพลของ ABC News หรือ Ipsos เผยผลสำรวจล่าสุดชี้ว่าคะแนนนิยมของคณะบริหารภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศนั้นยังคงอยู่ในระดับต่ำ รายงานผลสำรวจดังกล่าวพบว่ามีชาวอเมริกันเพียงแค่ 37% เท่านั้นที่พอใจในการทำงานในด้านการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประธานาธิบดีโจไบเดน ส่วน 28% พึงพอใจกับการจัดการบริหารเงินเฟ้อ และ 27% พึงพอใจกับการรับมือราคาก๊าซ ขณะเดียวกันค่ะผลสำรวจยังเผยให้เห็นถึง 3 ประเด็นใหญ่ๆนะคะ ได้แก่ฟื้นฟูเศรษฐกิจ เงินเฟ้อ และก็ราคาก๊าซว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชาวอเมริกันในการตัดสินใจ ว่าจะเลือกผู้สมัครรายใดในการเลือกตั้งกลางเทอมในเดือนพฤศจิกายน โดยก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อปลายเดือนมีนาคม 65 ที่ผ่านมาเนี่ย อีลอน มัสก์ นักธุรกิจชาวอเมริกันก็เคยออกมาแซะไบเดนค่ะ บอกว่าชราธิปไตยไม่เหมาะกับประชาธิปไตยตามความเห็นของอีลอน มัสก์เพราะไม่อาจสะท้อนหรือรับฟังเสียงของคนหลายรุ่นได้ค่ะ